มหาวิทยาลัยคริสเตียนเป็นสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย เปิดดำเนินการสอนตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สามสิบห้า ปี ตั้งอยู่ในตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ การเดินทางสะดวกสบาย ทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง มหาวิทยาลัยคริสเตียนมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินพันธกิจหลักของระดับอุดมศึกษา โดยยึดมั่นในรักและบริการที่เป็นเลิศ ด้วยมาตรฐานการจัดการอุดมศึกษาระดับนานาชาติ ภายใต้นโยบายที่ว่า ส่งเสริมคุณภาพเพื่อคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพในรั้วมหาวิทยาลัยสีเขียว โดยเน้นผลิตบัณฑิตให้มีสมรรถนะการปฏิบัติวิชาชีพบนฐานความรู้ความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาไทย มีทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศในภูมิภาคเอเชีย มหาวิทยาลัยคริสเตียนเปิดสอนในหลายหลักสูตร ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปจนถึงระดับปริญญาเอกและยังมีหลักสูตรนานาชาติ สอง หลักสูตร ได้แก่ Bachelor of Nursing Science Program และ Bachelor of Tourism Industry Program ในหลักสูตรระดับปริญญาตรีมีหลากหลายสาขาวิชาที่เปิดสอน โดยเฉพาะหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ที่มีทั้งหลักสูตรภาษาไทย เน้นการฝึกปฏิบัติการพยาบาลวิชาชีพแบบบูรณาการอย่างมีคุณภาพ นักศึกษามีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ และปฏิบัติงานพยาบาลได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีโรงพยาบาลเครือข่ายรองรับบัณฑิตที่จบการศึกษาจำนวนกว่า ห้าสิบ แห่ง นอกจากหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยคริสเตียนยังมีสาขาวิชาอื่นที่น่าสนใจอีกหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชากายภาพบำบัด ที่เน้นการสร้างทักษะและความชำนาญ ในการปฏิบัติวิชาชีพกายภาพบำบัดในสถานพยาบาล สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ มุ่งผลิตบัณฑิตด้านเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อรองรับนวัตกรรม และการผลิตเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย สาขาวิชานวัตกรรมเทคโนโลยีอาหาร จัดการเรียนการสอนตามความต้องการของประเทศที่เน้นนโยบาย ประเทศไทยเป็นครัวโลก ผลิตนักวิทยาศาสตร์การอาหารที่ตระหนักถึงคุณค่าทางโภชนาการ สาขาวิชาการออกแบบกราฟิกและมัลติมีเดีย สาขานี้มีห้องปฏิบัติการมัลติมีเดียที่ทันสมัย อาจารย์ผู้สอนมีประสบการณ์ทางด้านมัลติมีเดีย ดูแลให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด และหลักสูตรบัญชีบัณฑิต ได้รับอนุญาตเป็นองค์กรวิชาชีพของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ และกรมสรรพากรกระทรวงการคลัง เป็นสาขาที่สำเร็จการศึกษาแล้วมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นอกจากนี้ยังมีปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา ที่พัฒนานักวิชาการศึกษาให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาอย่างภาคภูมิใจ ด้วยหลักสูตรการสอนที่เน้นการพัฒนานวัตกรรมการบริหารการศึกษา ให้มีความโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ เมื่อจบการศึกษาแล้ว สามารถยื่นขอใบอนุญาตผู้บริหารสถานศึกษาตามเกณฑ์ที่คุรุสภากำหนด
My life in Christian University have been wonderful. I have met many amazing people uh, whom who will have always a special place in my heart. And also, there are so many memorable moments that I will cherish forever in my life.
ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ใช่ไหมคะ ที่นี่ก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์
ความใส่ใจการดูแลของอาจารย์คณาจารย์ทุกท่านที่ทำให้เราสำเร็จการศึกษาในวันนี้ค่ะ
เขาจะถามว่าจบจากที่ใดนะครับ เราตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามหาวิทยาลัยคริสเตียน
มหาวิทยาลัยคริสเตียนเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้วยมาตรฐานและคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนระดับนานาชาติ การทำวิจัย การให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม ยึดมั่นในรักและบริการที่เป็นเลิศ มีคุณธรรมตามหลักคำสอนของคริสตศาสนา นำไปสู่การเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณค่า และเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในประชาคมโลก